พยายามจะเตะสูงครับหมายก้านคอ คูเปอร์ขยับ แม่งางจะต่อยยังไม่ออกครับจิ้มซ้ายอีกทีหนึ่ง พยายามโต้ด้วยหมัดเหมือนกันครับโซโลโซโล โอ้
มีเตะลำตัว
แข้งนี้สวยเลยครับ เป็นเกมที่ หาจังหวะชิงจังหวะกันอยู่ครับ จิ้มซ้ายไม่ยังไม่ชัดเท่าไหร่
มีคีบคอตีเข่านะคะ เคสค่ะ เข้าไปกดหนึ่งสองนะคะ แล้วก็เข้าไปจะรวบเอวของคูเปอร์ค่ะ กอดเป็น double underhook เลยนะคะ แขนกอดอยู่ใต้รักแร้ทั้งสองข้างค่ะ แต่คูเปอร์เนื่องจากเป็นนักมวยปล้ำนะคะ แต่ก็พาลงไปได้แล้วค่ะ อาจจะโชว์ความสามารถในการยืนมากพอแล้วนะคะตอนนี้อาจจะอยากจะจบแล้วค่ะ
อืม ครับนี่ฮะพอ ลงมาเกมนอนสู้นี่ก็แน่นอนแล้วครับเข้าทางเข้าแน่ฮะ
ค่ะ อยากจะเก็บงานแล้วนะคะ ตอนนี้สำหรับเคสค่ะ พยายามควานหาคอของคูเปอร์ แล้วก็ เนี่ยค่ะ เข้าคอแล้วนะคะ
ยังครับยังไม่จบครับ
แขนนี่ค่ะ เข้าไปเต็มแล้วค่ะ ตอนนี้เต็มแล้วก็ยอมแพ้แล้วค่ะ
โอ้โหนี่ประมาณว่าเร่งเมื่อไหร่ก็ผ่าน ครับคือถ้าได้นอนสู้นี่เรียบร้อยเลยครับทันทีครับ โอ้เด็ดขาดมากครับ
เนี่ยครับก็ดูเหมือนว่ายิ่งดิ้นยิ่งโดนนะครับ
ค่ะ
คูเปอร์
และนี่คู่แฟนของเขานะคะ ไม่ใช่คนนี้นะคะ คนเมื่อกี้ค่ะ
<laughs>
โอ้ปิดเกมได้อย่างรวดเร็วครับในยกแรกเท่านั้นเองครับ
โอ้ คือหลายๆคนอาจจะมองว่าบางทีการ ข้ามกติกาเนี่ย
ค่ะ
มันก็เหมือน เอาจระเข้ที่เก่งในน้ำขึ้นมาอยู่มาสู้บนบก
ค่ะ
หรือสิงโตขึ้นไปลงลงไปในน้ำอย่างเงี้ยครับแต่ว่ากับคนนี้ไม่ได้มีความแตกต่างเลย
ค่ะ
ครับผม
เขาเขารู้วิธีอะครับ
คือเกมยืนสู้เขาก็ทำได้ดีนะครับวันนี้
อืม
จังหวะเตะจังหวะออกหมัดนะครับ
ค่ะ
แต่ถ้ามาเร่งจริงๆก็นี่แหละฮะพามานอนครับแล้วก็ปิดเกมได้สำเร็จ
ครับแล้วก็ลุ้นโบนัสเลยฮะ
Ladies and gentlemen, your referee, Mister Herb Dean, has called a stop to this contest after three minutes and twenty seconds in the very first round.
สามนาทียี่สิบวิใน
For your winner, by way of rear naked choke,
ยกที่ หนึ่งค่ะ ชนะโดยการล็อกคอคู่ต่อสู้หรือ
Kade
Rear Naked Choke
Ruotolo!
เคทรูโทโรจากสหรัฐอเมริกาค่ะ เป็นฝ่ายชนะเพื่อนร่วมชาติไป
ร้ายกาจไร้เทียมทานจริงๆนะครับ
นี่มิชชิลสันค่ะ
Kade Ruotolo
เพื่อนร่วมชาติอีก
getting it done in
คน
ครับ
one in the mixed martial arts debut. How did it feel out here with the gloves on?
ถามว่าเขารู้สึกยัง
Uh, I feel amazing. It feels just so, so good to make that debut.
ไงบ้างคะที่ วันนี้เขา
You know, to be entirely honest,
มี นวมอยู่ในมือ ค่ะ
I'm a tiny bit rusty in the striking. I was feeling amazing in practice, and you know, that debut energy, that nervous energy, I felt like I could have been a little bit sharper on the feet, but uh, man, I, I'm feeling great.
เขาก็บอ กว่าเขารู้สึกดีมากนะคะในการที่
Now, in that fight, you told us earlier this week that you wanted to come out here, show us a little bit of striking, which you did.
ได้ยืน สู้ค่ะแล้วก็ทำมันได้ดี ค่ะ
You didn't want to rush the takedown, but once you got it, that's your world, and you were able to get it done. Talk to us a little bit about the game plan and what was going through your mind during some of those initial shots.
ก็ถามว่าแผนของเขาคือ
Yeah, you know, uh,
อะไร นะคะจากตอนแรก
again, like I said, it was my, my debut, you know, a little bit of that nervous energy for sure.
ที่ยืนสู้ค่ะ แล้วก็
I was feeling real sharp in the back room with the boys, and, uh,
เทคดาวน์คู่ต่อสู้ จนจบด้วย การท่านอนนะ คะ
you know, as soon as you get in here, you just wanna scrap. Yeah, I just wanna let it all out, you know, so form was going a little bit, but, you know, I'm so thankful, so thankful for my coaches for one. Um, definitely could not have gotten this result today without my coaches.
เขา ก็บอกว่าเขาขอขอบคุณโค้ชของเขานะ
Um, Tyler Wombles, Eric Paulson, both
คะที่
of them so equally important, and, and obviously my brother as well.
ทำให้เขามา อยู่จนถึงจุดนี้ ค่ะ แล้ว ก็
Also, Professor Galvao back home.
ทุกอย่างก็เกือบเป็น เกือบเกือบเป็นไปตามแผนทุกอย่างนะ
Uh, I'm just so thankful.
คะ
Well, talk to us about what's next. We know one one sixty-eight, Denver, Colorado's coming up here pretty quickly, and you are waiting for the next match. Mikey Musumeci moving up to your division, so you're gonna defend the lightweight submission grappling crown.
และ อย่าลืมค่ะ วันหนึ่งหกแปด นะ คะที่
How's that match gonna play out? This one is a wild grappling super fight.
อเมริกาค่ะ และเขาเนี่ยค่ะจะ
Yeah, that's wild. I know a lot of people are psyched up on that one for sure.
ไปเจอ กับ
Um, you know,
มุซู เม ซี่ค่ะมุซูเม
uh, I'd be, I'd be honest if,
ซี่ต้องข้ามรุ่นมา
or I'll be lying if I said I wouldn't think I get the submission, you know, to be
เจอกับเคส นะคะ
อืม
a hundred percent honest. Uh, I think I'll definitely get the sub in that one.
อื ม
Mike is an amazing competitor, you know, pound for pound, one of the best in the world.
ซึ่งมูซู เมกี้ จะสู้เป็นคู่ ต่อไป
So just here to show uh,
ใช่ครับ
my, my grappling skills and also my M M A skills here in the near future.
ค่ะ ก็จะเจอ
Well,
กันที่สหรัฐอเมริกานะ
we know that's gonna be in the future, but in the present right now, man, you're doing so spectacularly.
คะ
You've had six wins in submission grappling, making your M M A debut. You've got three bonuses. You know Chatri Sityodtong is gonna make it four, giving you fifty thousand dollars
อืม
และนี่ค่ะโบนัสแตกเป็น
for your performance from the boss, Chatri Sityodtong.
คนที่สองนะคะวันนี้ค่ะ
Absolutely incredible. What an incredible rise for you here at ONEChampionship.
ห้าหมื่นเหรียญสหรัฐค่ะ ห
Unreal, unreal.
รือประมาณหนึ่ง
<laughs> Thank you so much.
ล้านแปดแสน
I'm beyond psyched again, you know.
บาทค่ะ
Again, like Ty's always saying, you know, Chatri changed your life single-handedly, you know, and
เขาบอกว่า คุณชาตรีเนี่ยก็
man, as good as that bonus feels, there's,
เปลี่ยนชีวิต ของเขาและครอบครัวของ
there's one thing that comes to mind, honestly, and you know, it's, it's a Bob Marley quote, you know, it's the, the greatness of a man or a woman isn't measured by how much wealth they acquire, but in their ability to affect those around them positively, you know, so um, you know, as, as good as the money feels, you know, I'm, I'm just so thankful and here to spread the positivity and the good vibes.
เขานะคะ
Thank you all for coming.
เขาก็เอาเงิน
Well, I'm sure you're gonna change a lot of lives at your new gym out there in Costa Rica.
ที่ผ่านมานะคะไปใช้ในการ สร้างยิมของเขา เองนะคะที่
Congratulations on your win. Go out there and celebrate with your brother and your team.
คอสตาริกาค่ะแล้วก็ให้เด็กๆได้มา
Ladies and gentlemen, please give it up.
ฝึกฝนนะคะ
Wait a minute, one more word.
กับแชมป์โลกค่ะ
One more quick thing. Um, I just, I'd kill myself if I, if I didn't say this.
ยังพูดไม่ จบ ค่ะ
You know, my, I wanna dedicate this performance to my grandpa Lloyd. Um, you know, one of my, uh, Absolute, you know, heroes of my growing up. He's, you know, we used to watch, uh, M M A fights every weekend at his house. You know, he's no longer with us. He's in the sky. And, you know, he would tell me as a kid,
เขาก็พูด ถึง
however much money they're gonna pay you to fight M M A,
คุณปู่ของ เขานะคะ
I'll pay you the same to not do it. You know, he couldn't, he couldn't bear the thought of us getting hit in the face, you know, but, uh, I know for sure he's up there proud, and if he's seen the work I was putting in,
เขาบอกว่า เขาดู เอ็ม เอ็มเอ ด้วย กันมาตั้งแต่เด็กๆ นะคะ แล้วเขาก็อยากจะ ให้
um, he'd be right here front row as well. So thank you so much, and I love you guys.
คุณปู่เขาที่อยู่บนสวรรค์นะคะ
Thank
ได้ เห็น ว่าวันนี้เขา
Rest in peace to your grandfather, but I'm glad you didn't listen.
สามารถที่จะทำได้แล้วค่ะ และเขาก็มาเป็น
Ladies and gentlemen, give it up to your winner,
นักกีฬาเอ็ม เอ็ม เอ ค่ะ และชนะอย่างสวยงามในไฟต์แรกของเขานะคะ
Kade Lutalo.
เอาละครับความหนักอกหนักใจจะอยู่ที่ไฟต์ต่อไปที่แผ่นดินเกิดนะครับที่สหรัฐอเมริกาครับจะเจอกับไมกี้มูซูมิซี่นะครับเพื่อนร่วมชาติ แต่ว่าต้องดูผลงานคู่ต่อไปด้วย
ใช่ค่ะ
<laughs> นี่แหละครับนี่คือคู่ต่อสู้คนต่อไปของเขานะครับซึ่งขึ้นโปรแกรมไว้แล้วนะครับทางด้านของเคทลูทาโร่จะเจอกับไมกี้มูซูมิซี่นะครับอ่ะเดี๋ยวมาดูผลงานของไมกี้กันบ้างนะครับช่วงนี้พักกันสักครู่เดียวก่อนนะฮะเดี๋ยวกลับมาครับ กลับมาตามต่อครับ ONE หนึ่งหกเจ็ด สดๆจาก Impact Arena เมืองทองธานีประเทศไทยของเรานะครับผ่านไปแล้วหลายคู่นะครับเจ็ดคู่ด้วยกัน มาถึงคู่ที่แปดวันนี้ครับในกติกาปล้ำจับล็อกรุ่นแบนตัมเวท ไมกี้ มูซูเมซี่ครับ มนุษย์มหัศจรรย์ครับจะเจอกับซูซ่าครับส่วนคนนี้ครับโจนาธานแฮกเกอร์ตี้ครับ
โจนาธาน นี่ครับโปรแกรมของเขาก็แน่นอนครับจะป้องกันแชมป์โลกมวยไทยแบนตัมเวทเจอกับซุปเปอร์เล็กเกียรติหมู่เก้าครับเดือนกันยาที่สหรัฐอเมริกา
ที่เดนเวอร์นะครับ โอ้โห น่าดูน่าชมเป็นอย่างยิ่งครับรอติดตามดูแล้วกันครับตรงกับ วันเสาร์ที่เจ็ดกันยายน
ค่ะ ค่ะ ก็เจ็ดโมงเช้าเหมือนเดิมใช่ไหมคะ
ถูกต้องครับผม
เก็บตัวซ้อมที่สมุยครับแฮกเกอร์ตี้ วันนี้ก็ มาโชว์ตัวซะหน่อยครับ
ครับเก็บตัวซ้อมอยู่ที่ ดับเบิลยู เอ็ม ซี และไม่มวยไทยครับ ภาพกล้องนี้จับนานเลยทีเดียว พอได้เป็นแชมป์โลกพอมีสตุ้งสตัง นะครับ ก็ดูดีอ่ะนะครับคือปกติเขาก็ดูดีอยู่แล้วแล้วยิ่งหล่อไปใหญ่เลย
ดูดีไปหมดเลย <laughs> ดูมีสง่าราศีนะ
ครับ เราก็อยากจะหล่อมั่งเหมือนกัน
อืม
คือตอนนี้สักสามสามแสนห้าไม่ต้องไม่ต้องโบนัสวันใหญ่นะครับโบนัสวันลุมพินีก็พอแล้วฮะ <laughs> จะดูหล่อขึ้นเยอะเลย
อ่ะนี่ครับติดตามครับ กติกาปล้ำจับล็อกรุ่นแบนตัมเวทครับอย่างที่ทราบกันครับไมกี้มูซูมิซี่เนี่ยเขาเป็นแชมป์โลกรุ่นฟลายเวท
ร้อยสามสิบห้าปอนด์
ค่ะ
ร้อยสามสิบห้าปอนด์วันนี้เพิ่มมาอีกสิบปอนด์
ครับ
นะครับ
แล้วไฟต์ต่อไป
เพิ่มไปอีกหลายปอนด์เลยครับสู้กับเคสลูทโรในรุ่นไลท์เวทหนึ่งร้อยเจ็ดสิบปอนด์
โอ้ โห
เดี๋ยวดูตัวของไมกี้
Fighting
วันนี้เขาจะตัวใหญ่ขนาดไหน
out of Brazil, Gabriel Souza.
เปิดตัวกันก่อนค่ะสำหรับเกเบรียลซูซ่าจากบราซิล
อายุ ยี่สิบเจ็ด ปีครับ สูง หนึ่งร้อยหกสิบสอง เซนติเมตร หนึ่งร้อยสี่สิบสี่จุดห้า ปอนด์